ฮัลโหล ตกใจกันปะล่าตกกันใจใช่ไหมล่าตกกันใจคือแปลว่าอะไรวะ วันนี้เราก็อยู่เกม Roblox นะจ๊ะ แต่ว่าลืมอ่านชื่อ map อีกแล้ว เพราะว่าก็รีบกดมาเลย มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่าแก กระโดดไปเลย วู้ นี่คืออะไรอะ ก็คือให้วิ่งหนีเฉยๆใช่ปะ อันนี้คืออะไรจ๊ะ อืม อืม ทำไมฉันไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยอะเธอ แป๊บนึงฉันขอเปิดเสียง ขึ้นก่อน เออ มา อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ อ๋อ มันเป็นเพื่อนเราเหรอ อ๋อแล้วไงแก ตัวมันอยู่นู่น มันเลยมัน เอา โอ๊ยไม่ไม่ไม่ มันจะขึ้นแบบนี้ไม่ได้ เกงกูได้สู มา มา Change in คืออะไรวะ สอง change เฮ้ยมึง เอากูไปด้วย อ๋อ ไม่มีตัวอะไรนี่หว่า วาย มาเดินมาเดินมาเดิน อีดอก มาเดินมาเดิน ทำไมต้องมาเดินมาเดินด้วยวะมึง ฮะ กูงงโอ้ยมึงรอกูด้วยสิดอก เฮ้ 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 วาย มาเดินมาเดินมาซอยมาเห็นงานซอยยาเดินเอาเอา อีดอกน่ากลัวอยู่นะ ด้วยความที่แบบ คือ feel มันได้อะแก feel แบบมันเลิศเลยอะ มาเดินมาเดินเลยอะแกเข้าใจปะเขาว่ามาเดินมาเดินอะ อ๋อ นี่คือ safe zone เหรอ อยู่ safe zone ไม่สนุกแกต้องเดินออกไปวิ่ง นี่ตัวอะไรวะ มันตกลงมาจาก ไหนอะ วาย โอ้ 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 ตึก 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 มา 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 อยู่นี่ โอ้ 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 มึงติดลิขสิทธิ์ปะวะ ติดลิขสิทธิ์ไหมอะ กูไม่รู้อะ หนึ่ง ขออนุญาตปิดเลยนะฮะ เพราะว่า มันตั้งค่าว่าปิด music ได้ปะวะ โอ้ยหยอกสั่นสั่นสั่น สั่นเวอร์ เอ่อ ไม่ได้เหรอ เอ ไม่มีให้แฮะ มันติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ แต่ว่าเพลงมันอยู่นะ วาย โอ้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  วายวายวาย แล้วคือให้ทำอะไรคือแค่วิ่งเฉยเหรอ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพลงอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเธอ วิ่งไปหามันเลย ไหนวะแก อีหยอกแต่ว่าน่ากลัวอยู่นะ feel แบบมันได้อ่ะ ยังวิ่งไปทำอะไรคนเดียวอีห่ามึงวิ่งไม่รอกูเลย ไม่ได้ยินเสียงมันแฮะ ทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวฉันได้ยินเสียงละ เอ้า ไหนมาทางไหนโอ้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 เฮ้ยมันวิ่งเร็วอยู่ไหนแกอะ เออเออเออ ตื้อ ว้าวตื้อ ตื้อตื้อตื้อวาย เอา วายแกมันวิ่งมาแล้ว ตาแดงๆอะเห็นไหมเมื่อกี้ ตื้อตื้อตื้อ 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 เฮ้ย ได้ยินเสียง ไหนอะ ฉันว่าอยู่ฝั่งนี้แน่เลย ไม่ใช่ไปปุ๊บเจอแล้วนะอีห่า ไหนอะ ตื้อตื้อตื้อ อ๋อว้าว โอ้โอ้โอ้ มันเลยมันเลย มันเดินมาได้ไหม เดินมาไม่ได้เหรอ โอ้ตึก เฮ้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 ย้ำซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเฮ้ เกมมันมีแค่นี้เองเหรอ โอ้โห เสียงนี้ก็สมจริงเกินอะแก ตืดตืดตืด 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 <laughs> กูแบบว่าหลง มันมาเหรอ อ๋อ แมปก็มีแค่นี้เองแล้วก็มาวิ่งไล่กันเหรอ ไม่เห็นจะสนุกเลย แต่มันก็เอออยู่ในเกมมันมันสำหรับคนแบบว่างๆอ่ะ ว่างๆมาเล่นเหรอ นะจ๊ะ ตืดตืดตืดแต่กูชอบดนตรีมันตืดตืดตืด มันสนุกดี ต้องเป็นแบบ อย่างเงี้ยมันค่อยสนุกแก เราว่าเราวิ่งชอบมันปะวะเนี่ยฮะ หรือมันวิ่งเร็วกว่าวะรู้สึก เออแปลว่าเราวิ่งกว่า เราวิ่งเร็วกว่ามันหนึ่ง step นะฮะ มันหันมาแน่ กูเชื่ออย่างนั้น นาน มา ว้ายมาแล้วมาแล้วตืดตืดตืด มาแล้วเว้ยติดอะไรอ่ะ ว้ายมาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย ฉันอยากลองโดน jump scare ดูอะแกมันมี jump scare ป่ะลองตายดูป่ะ พี่ผี โอ้จะวิ่งไงให้ผ่านให้ทันมันวะ มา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  โอ้ย กูจะวิ่งทันมึงได้ยังไง ก็เสียงแค่แค่เสียงอายเฉย อยากแต่ว่า ตรงนี้ อยากไปเนี่ย อ๋อต้องเสีย Robux ได้เหรอ งงมาก อุ้ยแต่ว่าตัวนี้น่ากลัวแกทำไมไม่เอาตัวนี้ ไอ้นี่ปัญญาอ่อน แต่ว่าแต่ฉันว่าตัวนี้น่ากลัวสุดละเนี่ยที่เราเล่นอยู่อะ อ๋อมันคือชุดมาสคอตแก มันคือชุดมาสคอตเฉยๆอ้าว มาได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ เออ ก็ตายเหมือนเดิม พอแล้วแกฉันไม่เล่นละเอ้ยเดี๋ยวลองปรับภาพ ก็ไม่เห็นสวย โอ้ยได้อยู่นะมาเลยมาเลยลองดูเลย ก็เหมือนเดิมโอเค เออ ฮ่า ไปเลย เว้ยเกียร์ปรับภาพสูงแล้วมันแบบมันได้ feel อะ ตืดตืดตืด ตืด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  น่าเบื่อมากกูกลัวคุณผู้ชมเบื่อกันแล้วนะฮะ อุ้ยดอกตกใจ เดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเกียนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เออเนี่ยสัญญาณวิวอวิวอเคยได้ยินไหม เคยเห็นป้าเนี่ยวีวอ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  เออมาแล้วมาแล้วไหน ขอตายอีกสักครั้งดิขอเจอหน้าพี่เกอีกครั้งนั้นไหนตืดตืดตืด ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ อยู่นู้นแน่เลย เห็นคนเขาวิ่งมา เออ ปุ่ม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  เออ <laughs> อีดอก